ถึงใครจะว่าจะตอบไปแล้วก็ไม่ได้แค่ทำไมต้องแคร์ใครด้วยไงงามเพราะคนเป็นคนต้องแต่งให้สวยเพราะอยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเองถึงใครจะว่าเป็นคนอ้อล้อก็ไม่ได้ด่าใครเนาะถึงอ้อล้อเก่ง ต้องดัดจริตกันสักนิดแค่เซ็งจบการร้องเพลงก็มาขายของออนไลน์ อยากว่าแต่ก็มาขายของออนไลน์ไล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 เปิดเฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์กันหน่อยนะ F สอง F สี่สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชร์แชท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 รีบแชทรีบแชทก็ไม่มีโปรเติม
สวัสดีค่ะ คุณหนึ่ง Tiwaporn นะคะ
มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชร์
ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งก่อนนะ
วันนี้มีของมาแถมคือการหอมแก้มเป็นของชำรวยถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์
ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดหน้ายิ้มให้คุณหนึ่งหน่อยนะ กดหน้าเหลืองๆก็ได้ค่ะ
ของมาแถมคือการหอมแก้มเป็นของชำรวยถ้าใครอยาก
และอยากหอมแก้มสวยๆ
หอมแก้ม สวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์
ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ในระหว่างที่รอเพื่อนเนาะ
ไลค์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 เปิดเฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์กันหน่อยนะ F สอง F สี่สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชร์แชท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 รีบแชทรีบแชทก็ไม่มีโปรเติมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชร์อยากเปิดแบนเนอร์มาขายของออนไลน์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 เปิดเฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์กันหน่อยนะ F สอง F สี่สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชร์รีบแชทรีบแชทก็ไม่มีโปรเติม
แชร์ก่อนเนาะ แบ่งปันสิ่งดีๆให้เพื่อนๆนะคะ
อยากได้
บางคนถามคุณหนึ่งหายไปไหนมา
แชร์
พอดีก็มีภารกิจหลายอย่างนะคะ ช่วงนี้
แชร์ก่อนเนาะแบ่งปันสิ่งดีๆให้เพื่อนๆนะคะ บางคน คุณหนึ่งหายไปไหนมา พอดีก็มีภารกิจหลายอย่างนะคะช่วง
สวัสดีค่ะ โอเค นะคะ ก็สวัสดีคนที่ดูไลฟ์สดแล้วก็สวัสดีคนที่มาย้อนหลังนะคะ คุณหนึ่ง Tiwaporn ค่ะ ก็
สงกรานต์ปีนี้ขอให้สุขสี
รับราชการด้วย แล้วก็
สุขสม
ขายออนไลน์ด้วยขายสื่อการสอนด้วย
จำชื่อ สุขสมดังอารมณ์หมายการงานสุข
บางคนบอกว่าเอ้าทำไมทำหลายอย่างจัง ก็คืออยากได้ให้มันมีรายได้มากกว่ารายจ่ายนั่นเองนะคะ
ก็
ไม่ได้คิดอะไรมาก
ออนไลน์ด้วย
เอาแค่นั้น
สอนด้วยบางคนบอกว่าเอ้าทำไมทำหลายอย่างจังก็คืออยากได้ให้มันมีรายได้
นะคะ คือถ้าคนเราเนี่ยรายได้มันมากกว่ารายจ่าย ชีวิตมันก็จะสบายถูกป่ะ มันก็จะมีแบบเออความ สะดวกสบายหลายๆอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นคุณหนึ่งก็เลยเลือกที่จะเออเฮ้ยตอนนี้เรายังมีแรงมีกำลังเราก็ทำไปก่อน วันนี้นะคะ หัวข้อที่คุณครูหนึ่งมาแบ่งปันนั่นก็คือ ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ หมายความว่าไงคะคุณหนึ่ง ตอนนี้นะคะ คือคุณหนึ่งก็มีลูกเนาะหลายๆคนแล้วก็ไม่ใช่หลายๆคนครูหนึ่งอ่ะมีลูก สองคน แล้วตอนนี้ก็ไปทำงานแล้วหนึ่งคน อีกคนนึงก็ยังเรียนหนังสืออยู่ถูกป่ะ แล้วมีเพื่อนของลูกอะค่ะ เขาก็จะมีปัญหา บางคนก็มีงานทำ บางคนก็ยังไม่มีนะคะ บางคนช่วงที่มีงานทำก็ประสบปัญหาหลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นคุณหนึ่งอยากจะบอกและก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะ แม้กระทั่งลูกทัพลูกทีมของคุณหนึ่งที่ทำไมคะที่ ขายออนไลน์อยู่ด้วยกัน หรือเพื่อนๆที่ขายออนไลน์อยู่ด้วยกัน หรือทุกคนที่ทำงานอะไรอยู่ก็แล้วแต่ ยิ่งล้มยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ หมายความว่าไงคุณหนึ่ง หมายความว่าไม่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ประสบการณ์ต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตของเราผีกอกน้ำหรือยัง นะคะ ประสบการณ์ต่างๆหรือเรื่องราวต่างๆเนี่ยมีตั้งหลายขวด เรื่องราวต่างๆนะคะที่มันเข้ามาในชีวิตเราถือว่ามันเป็นประสบการณ์และประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้ มันจะสอนให้เราเก่งขึ้นแกร่งขึ้น เหมือนเด็กๆเห็นไหมคะเด็กเล็กๆนะคะ ขวบสองขวบขวบเนี่ยกำลังขวบเนี่ยอยู่ในวัยอยู่ในวัยช่วงหนึ่งขวบ เด็กเขาจะหัดเคอหัดคลานหัดนั่งหัดเดินหัดยืนหัดเดินหัดวิ่ง คุณคิดว่า เด็กๆพวกนี้เขาล้มกี่ครั้งเขาเจ็บกี่ครั้งเขาถึงได้เดินได้วิ่งได้ นะคะมันไม่ได้ง่ายสำหรับเขาบางคนบอกว่าโอ๊ยคุณหนึ่ง ก็ก็เป็นเด็กอ่ะมันล้มมันก็ไม่เท่าไหร่แต่ผู้ใหญ่ล้มอะมันเจ็บกว่านะ ใช่เพราะว่าทุกคนนะคะจะคิดว่าเฮ้ยพอเป็นผู้ใหญ่อ่ะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเข้ามาในประสบการณ์เราหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเข้ามาทำไมคะ ตีกรอบให้ชีวิตเรา จริงๆเราล้มได้ง่ายๆเหมือนเด็กเหมือนกันเคยเห็นเด็กขวบสองขวบเขาล้มไหม มีหลานหลานหลานเพื่อนคุณหนึ่งนะคะเอ่อย่าเนี่ยเขาก็ซื้อมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์สิรถสามล้ออะค่ะเล็กๆให้นะคะเขาก็เพิ่งหัดเดินหัดวิ่งนี่แหละ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเออเอ้ยถ้าได้ได้จักรยานแบบเนี้ยได้รถสามล้อถีบแบบเนี้ย มันก็จะได้พัฒนาด้านกล้ามเนื้อขาแล้วก็การทรงตัวมากขึ้นย่าเขาก็ซื้อไปให้ พอซื้อไปให้ปุ๊บคุณเขาก็ถ่ายคลิปวิดีโอนะคุณหนึ่งก็นั่งดู คือน้องเนี่ยเขาล้มไม่รู้กี่รอบนะเขา เขาขับใช่ไหมเขาเขาขึ้นคล่อมครั้งแรกก็คือขึ้นคล่อมขึ้นคล่อมครั้งแรกเขาก็ยังไม่ได้นะมันก็ล้ม ครั้งที่สองครั้งที่สามมันก็ยังล้มอยู่เนี่ยจนบัดเนี้ยประมาณเกือบอาทิตย์แล้วอะเขาก็ยังล้มอยู่แต่เขาเลิกไหมคะเขาก็ไม่เลิก เพราะอะไรคะเพราะตาการล้มแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะได้เรียนรู้ว่าเออเขาจะยืนท่าไหนเขาจะค่อมท่าไหนเขาจะทรงตัวแบบไหนมันถึงจะไม่ล้ม เชกเช่นเดียวกันค่ะทุกคนที่ทำงานทุกคนที่เริ่มต้นงานใหม่ๆ บางคนนะคะเปลี่ยนจากการที่เราเป็นนักเรียนนักศึกษา กลายมาเป็นวัยทำงานช่วงปรับตัวเนี่ยบางคนแบบเราไปเรียนเนาะมันก็สบายๆถูกไหม มันก็แค่ทำงานส่งแค่ทำงานส่ง แต่พอเราไปทำงานจริงๆนะคะในชีวิตจริงของเราเนี่ยเวลาเราทำงานจริงๆมันก็จะมีหลายเรื่องหลายราวเข้ามาไหนจะเพื่อนร่วมงานไหนจะระบบงานไหนจะการเดินทาง ไหนจะนู่นนี่นั่นมากมาย บางคนเคยนอนตื่นสายมันก็ต้องเปลี่ยนเป็นนอนตื่นเช้าบางคนนะคะในการที่เราเรียนหนังสือ เราก็แค่มีเพื่อนก็ไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ในการเป็นเพื่อนที่โรงเรียนกับเพื่อนร่วมงานมันก็จะต่างกันอีกเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มันเข้ามาอย่างที่คุณหนึ่งบอกเด็กกว่าจะวิ่งได้เขาล้มตั้งหลายรอบเพราะฉะนั้นการที่เราเพิ่งเริ่มต้นทำงานใหม่ๆ การที่เราจะต้อง รู้สึกผิดแปลกไปบ้างรู้สึกขัดใจบ้างรู้สึกถูกเอาเปรียบบ้างรู้สึกเฮ้ยมันมันไม่ควรบ้างมันไม่เหมาะสมบ้าง ถือว่าเหตุการณ์พวกนี้มันเป็นประสบการณ์ของเรามันทำให้เราเจริญเติบโตมันทำให้เราเรียนรู้มันทำให้เราเก่งขึ้น แต่ถ้าวันนี้ เราไม่ยอมก้าวผ่านไปอ่ะคือรถล้มครั้งที่หนึ่ง เหมือนเด็กใช่ไหมเด็กถ้าเขาล้มครั้งที่หนึ่ง อ้าวล้มครั้งที่สองก็ยังพยายามต่อยมล้มครั้งที่สามเขาก็ยังพยายามต่อแต่ถ้าเขาไม่พยายามต่อคุณคิดว่าเขาจะวิ่งเขาจะเดินได้ไหมเขาจะขี่รถได้ไหม มันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ การที่คุณหนึ่งบอกว่ายิ่งล้มยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมันช่วยเก็บเกี่ยวความแข็งแกร่งความเก่งความเก่งให้คุณความเก่ง ความเก่งให้คุณวันนี้ถ้าสมมติเราไม่มีประสบการณ์อะไรเลย เราจะเก่งไหมเราก็ไม่เก่งแต่ถ้าวันนี้เฮ้ยอ๋อแบบนี้กูเคยเจอมาแล้วโอ๊ยโคตรสบายกูผ่านได้ จิ๊บจิ๊บโหเรื่องแค่นี้เหรอโอ้ง่าย สบายมากกูเจอมาหนักกว่านี้แล้ว เห็นไหมคะแต่ถ้าทุกวันเนี้ยเราเจออะไรแล้วเราหลบเจออะไรเราไม่เอาเจออะไรเราโอ้ไม่พอไม่เอาไม่สู้ไม่ไหวเราก็จะอยู่ที่เดิมเราก็จะไม่เจริญเติบโตเราก็จะไม่ไปไหน แต่วันนี้นะคะชีวิตของหลายๆคน กำลังจะเริ่มต้น นะคะขออนุญาตแชร์อีกรอบเพราะว่า โอ้โหคุณหนึ่งว่าคลิปนี้โคตรดีนะ
ช่วยรวยกันทุกคนไม่เงินไม่ทองให้ไหลมาเทมาให้การเดินทาง
แป๊บนึงนะ นะคะขออนุญาตแชร์ นะคะขออนุญาตแชร์ นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรานะคะเจอเรื่องราวต่างๆที่ ที่เราคิดว่าเฮ้ยมัน ไม่ไหวสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย นะคะเราก็ทำไมคะควรที่จะคิดใหม่ นะคะเฮ้ยอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ เราต้องผ่านได้เราต้องทำได้ ก่อนที่ คือบางคนน่ะจะท้อ นะคะคุณหนึ่งมีความรู้สึกว่าหลาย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 คนนะคะอันนี้เราก็เข้าใจนะเพราะว่า แต่ละคนน่ะชีวิตเขาก็เจออะไรมาต่างกัน บางคนนะคะเขาก็ เดินแบบสบายๆมาตั้งแต่เล็ก นะคะในการที่เขาจะลุกไปต่อสู้กับอะไรสักอย่างมันก็มันก็จะลำบากหน่อยสำหรับเขาแต่เขาก็ทำได้คุณก็ทำได้ อย่าคิดว่าเฮ้ยกูทำไม่ได้ กูไปไม่ได้แล้วไม่จริงค่ะ เราคนอื่นเขาทำได้เราก็ทำได้เราก็มีหนึ่งสมองสองมือเหมือนคนอื่น เพราะฉะนั้นแต่ถ้าอันไหนมันเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำแล้วมันไม่สนุกมันไม่มีความสุขเปลี่ยนได้ค่ะ เราก็เปลี่ยนไปนะคะแต่เราอย่าหยุด เราอย่าหยุดค่ะพยายามค้นหาตัวเองให้เจอนะคะสำหรับใครบางคนที่เฮ้ยมีประสบการณ์มามากแล้วแต่เฮ้ยเจอไอ้นี่ก็ท้อเจอไอ้นั่นก็ท้อ คุณคิดดูนะ ตลกที่เรารู้จักหลายๆคนนะคะเอาง่ายๆตอนนี้อย่างแจ๊สใช่ไหม แจ๊สอะแจ๊สสปุกนิกอะไรนั่นน่ะนะคะ เขาเล็กๆเขาก็ไม่ได้ว่าเขาแบบโอ้โหเด่นดังได้ได้งานดีๆมาตลอดเขาก็เริ่มจากเป็นคนรับจ้างเก็บฉากเป็นคนรับจ้างขนของก่อน แล้วค่อยๆเจริญเติบโตมาจากคนที่โดนเขาดูถูกโดนเขาแบบเอ้ยมึงทำไม่ได้หรอกหน้าตามึงก็ไม่ดีแต่ตอนนี้เห็นไหมคะ เขาก็สามารถผ่านมาได้ คนดังๆเช่นพิมรี่พายคุณหนึ่งว่าไม่มีใครไม่รู้จักพิมรี่พายนะ พิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์เขาก็มาจากการที่เขาทำไมคะ เขาก็ขายของตลาดนัดขายของเอ่อเปิดท้ายขายของ นะคะแล้วเขาก็ ไม่หยุดไง เขาก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็มองหามองเห็นมองหาจึงมองเห็นนะคะเขาก็เจอช่องทางมาเรื่อยๆ เขานะคะไลฟ์สดขายเขาขายของมาเนี่ย ตั้งแต่เป็นเด็กๆนะ เอาของไปขายโรงเรียนเอาของไปขายตลาดนะช่วยพ่อแม่ขายของ นะคะจนเขาอยู่มัธยม เอ้ยอยู่เป็นนักศึกษา นะคะ ปีหนึ่งคุณไปดูประวัติเขาได้ เขาก็โดนหลอกบ้างอะไรบ้างแต่เขาก็ไม่หยุด จนวันนี้เขาประสบความสำเร็จบางคนบอกว่าอุ้ยก็เขารวยเขาไม่ได้มาจากเด็กรวยนะ เขาก็มาจากคนที่เด็กยากจน นะคะพ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยซ้ำ ถ้าคุณเห็นแล้วคุณจะเออเฮ้ยคนอื่นเขายังทำได้เลย เราก็ทำได้บางคนนะคะต้นทุนมาดีกว่าเขาตั้งเยอะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถพัฒนาเองได้บางคนบอกว่าคุณหนึ่งขาหนู เนี่ยหนูมาไลฟ์สดก็ไม่มีคนดูมันมีคนย้อนหลังเสมอตอนนี้มันอาจจะไม่มีใครนะคะครูโจที่ดังใน TikTok เชื่อไหมเขาไลฟ์สดนะคะใน Facebook เนี่ยหกปีเต็มๆนะ ในการสร้างตัวตนของเขาอะนะคะถ้าคุณไม่หยุดคุณไม่ล้มเลิกมันจะไม่มีทางล้มเหลว จำไว้นะคะถ้าเราไม่ล้มเลิก มันจะไม่มีทางล้มเหลวโดยเด็ดขาดทุกอย่างมันมีเวลาของมัน บางคนบอกบางคนนะคะที่คุณหนึ่งก็เคยเล่าหลายหนแล้วเนาะในการที่เราขุดไปสักทางหนึ่งอะเราขุดขุดไปมันมีทองอยู่ข้างหน้า นะคะเราขุดไป เราเราว่าเราขุดมาลึกแล้วโอ้แต่ไม่เจอสักทีเราหยุด แต่เพื่อนที่ขุดมาด้วยกันน่ะเขาไปต่ออีกแค่หนึ่งเมตรก็จะถึงทองแล้วแต่เราทำไมคะเราท้อก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่รู้หรอกว่าเราจะต้องไลฟ์สดไปอีกเท่าไหร่ เราถึงจะดังเราถึงจะมีคน เขาเรียกอะไรอ่ะ เราถึงจะมีคนเข้ามา สนับสนุน นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราทำบ่อยๆทำทุกวันทุกวันนะคะมันจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างที่คุณหนึ่งบอกถ้าคุณไม่ล้มเลิกมันไม่มีทางล้มเหลวค่ะ คุณหนึ่งเนี่ยหนูทำมาสามเดือนแล้วสามเดือนตอนตอนนั้นที่คุณหนึ่งทำสามเดือนคุณหนึ่งก็ยังไม่มีลูกทัพลูกทีมนะ นะคะคุณหนึ่งมามีลูกทัพลูกทีม ไอ เยอะๆช่วงที่ TikTok มันมาใหม่ๆนะคะคุณหนึ่งก็เริ่มมีลูกทัพลูกทีมเข้ามาขายของได้ดี นะคะคุณหนึ่งแล้วตอนนี้มันขายไม่ค่อยได้เลยอ่ะ มันไม่มีมันไม่เป็นไรค่ะทุกวันนี้มันก็ยังมีคนที่เขาไม่ได้กระทบกระเทือนถูกปะ ของคนเขาก็ยังกินยังใช้นะคะแต่วันนี้ถ้าคุณบอกคุณพูดทุกวันทุกวันมันขายไม่ได้มันขายไม่ได้มันก็จะขายไม่ได้เพราะอะไรเพราะคุณ บอกตัวเองแล้วว่ามันขายไม่ได้พอคุณบอกตัวเองว่ามันขายไม่ได้คุณก็จะไม่พยายามที่จะขายมัน คุณว่ามันตุมันถูกไหมแต่ถ้าวันนี้คุณบอกตัวเองว่าเออ มันมีเจ้าของของมันเพียงแต่วันนี้เราบอกเขาไปก่อน เฮ้ยพี่หนูมีกระเป๋าดักซับนะเอ้ยพี่หนูมีกาแฟนะเฮ้ยพี่หนูมีเมทอกนะเฮ้ยพี่หนูมีคอลลาเจนนะกินดีด้วยหนูกินเอง แบบเฮ้ยหนูกินแล้วมันขาวขึ้นผ่องขึ้น เราบอกเขาค่ะ เราขายเหมือนเราบอกเขาอะเหมือนที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเราบอกเฮ้ยพี่ก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นอร่อยเราไปชิมสิ ทำไมคุณบอกได้อะอันนี้ก็เหมือนกันพอเรากินอะไรที่แบบเฮ้ยเราเรากินใช้สินค้าเราเองแล้วมันดีเราก็บอกเขาเฮ้ยโปรตีนตัวนี้กินแล้วดีนะ เออ เอ่อคอลลาเจนฮานาเต้ไอพวกเนี้ย คุณหนึ่งกินแล้วดีจริงๆนะไม่เป็นไข้ไม่แบบไม่ไม่ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยเท่าไหร่ นะคะแทบจะ สองปีที่เธอเริ่มกินมาเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆสุขภาพดีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะไม่เป็นหวัดไม่เป็นภูมิแพ้ภูมิแพ้อาจจะเป็นบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะเมื่อก่อนนะคะ ไซนัสเนี่ยเป็นประจำนะคะไออาเจียนเป็นประจำไมเกรนเป็นประจำนะคะหอบเป็นประจำ สามวันดีสี่วันไข้สมัยก่อนนะตอนที่ อดีตในอดีตนะคะใครที่รู้จักคุณหนึ่งจะรู้เลยเดี๋ยวไอเดี๋ยวอ้วกบางทีเด็กเข้าแถวอยู่ไอต้องวิ่งเข้าห้องน้ำอ่ะ ไปอาเจียน นะคะบางทีก็หอบหายใจแน่นหน้าอกเงี้ยก็เป็น แต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่กินอาหารเสริมของ TSW ไม่เป็นเลยค่ะสุขภาพดีขึ้นนะคะบางคนยังคนที่สนิทสนิทกันเนี่ยบอกเฮ้ย เมื่อก่อนฉันเห็นแกเดี๋ยวหอบเดี๋ยวหายใจไม่ออกเดี๋ยวเป็นไซนัสเดี๋ยวไมเกรนเดี๋ยวปวดไซนัสเดี๋ยวปวดกระบอกตาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี เพราะว่าอะไรเพราะคุณหนึ่งทานอาหารเสริมของ TSW ค่ะ เห็นไหมเราก็บอกได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะการที่ เรามีประสบการณ์มาเยอะๆอ่ะบางคนนะคะเอ่อครูบาอาจารย์หลายๆคนนะเขาก็สอนมานะเกี่ยวกับการขายถ้าวันนี้คุณยังโดนปฏิเสธไม่ถึงร้อยอ่ะแสดงว่าคุณยังไม่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นวันนี้ คือถ้าคุณโดนปฏิเสธไม่ถึงไม่ถึงร้อยแสดงว่าคุณทำไมคะคุณก็ยังบอกคนไม่ถึงร้อยเช่นกัน เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะการที่คุณบอกบอกเขาไปอ่ะเฮ้ยไอตัวนี้มันมีนั่นไอ้นี่นะกินแล้วมันดียังไงบอกแค่นั้นค่ะเราไม่ต้องไปเฮ้ยพี่ช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่นะคะสำหรับเรื่องการขายนะส่วนการทำงานวันนี้นะคะในการทำงาน เราต้องสนุกกับงานค่ะ ทำใจให้รักงานที่เราทำ นะคะ รักงานที่เราทำหรือถ้ามันไม่รักงานที่เราทำก็รักผลประโยชน์ที่เราจะได้จากงาน นะคะหรือโอ๊ยผลประโยชน์ก็น้อยถ้ามันไปไม่ไหวจริงๆเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนแล้วไปเริ่มใหม่ ถ้าสำหรับคนที่อายุยังน้อยๆอยู่นะคุณก็เปลี่ยนใหม่เลย มันยังมีที่อื่นให้ให้คุณได้เลือกอีกเยอะ นะคะคุณยังค้นหาตัวเองได้อีกเยอะวันนี้อย่าท้อ นะคะอย่าเพิ่งแบบโอ๊ยนู่นนี่นั่น ชีวิตมันยังต้องก้าวไปอีกเยอะค่ะนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ทั้งลูกๆแล้วทั้งลูกๆแล้วก็ลูกทัพลูกทีมนะคะอยากให้ทุกคน อย่างที่คุณหนึ่งบอกอะ่ะ ยิ่งล้มยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์นะคะวันนี้ถ้าเราไม่มีประสบการณ์เลยเราจะโอ้โหชีวิตมันก็จะไม่สนุกถูกป่ะแต่ถ้าวันนี้เรามีประสบการณ์นู้นนี้นั้นนะคะเวลาอะไรมันผ่านเข้ามาเราโอ้โหแค่นี้สบายมาก ไอ้ยิ่งกว่านี้ฉันก็ผ่านมาแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นประสบการณ์ทุกประสบการณ์ที่มันผ่านเข้ามามันทำให้เราเก่งและแกร่งขึ้นค่ะ อย่าท้อ นะคะวันนี้ถ้าไม่ล้มเลิกมันก็จะไม่ล้มเหลว สักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเราโอเคเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะไลฟ์นี้ดีมากแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่แชร์ออกไปขอบคุณที่สำหรับคนที่ รับฟังไลฟ์จนจบแล้วก็ขอบคุณ ผู้ชมที่จะย้อนหลังเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับวันนี้คุณหนึ่งไปแล้วค่ะ
อภัยเป็นหนี้ ขอให้หมดเร็วไว หากว่าใครคิดเงิน ขอให้จงได้เงิน